สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาปลุกน้องโลมากันนะคะ โลมาจ๋า โลมาจ๋า โลมา โลมาจ๋า ตื่นเถอะนะคะ ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง Good morning ค่ะ Good morning ค่ะ Good morning ค่ะลูก Good morning ค่ะ มาม่าไปอาบน้ำกัน ไปอาบน้ำกันดีกว่า ไปอาบน้ำกันดีกว่า ปะ ปะ เรามาปะ เรามา
I love you.
I love you. ตะเอ๋เรามาตื่นแล้วกัน เรามาจ๋าเรามาตื่นแล้วเหรอกะโอ้โห โอ้โห ดิ้นเลย เรามาลุกขึ้นได้แล้วลูก เรามา ตุ๊ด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 ตะเอ๋ตะเอ๋ตื่นแล้วค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ยิ้มหวานให้หน่อย ยิ้มหวานให้หน่อย เรามาจ๋า ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ เอ้ย ยิ้มแล้ว ไป บ๊ายบาย อาบน้ำนะคะ บ๊ายบาย